ดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
พอได้เป็นนักกีฬาแบดมินตันเนี่ยได้ไปแข่งขันต่างประเทศเหนืออื่นใดเนี่ยจะนึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คิดอยู่ตลอดเวลาว่ามาแข่งขันครั้งนี้เพื่อทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะพระองค์ท่านซึ่งเป็น ผู้ที่ประเสริฐสุดเห็นท่านทรงแบด ถือไม้แบดเนี่ยเป็นสิ่งที่บันดาลใจให้ป้าต้องพยายาม ทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติเพื่อพระองค์ท่าน และขอให้คนไทยทั้งประเทศ มาช่วยกัน ทำความดี รู้รักสามัคคี ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะพระองค์ท่านทรงตากตำงานและเหนื่อยมามากแล้ว เมื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทำความดีถวายท่านแล้ว ท่านมีความสุขกายสบายใจ พวกเราก็เป็นสุข